หากคุณกำลังหาร้าน Warhammer การ์ดเกม Board Game คุณภาพ และสี paint โมเดลมากมายย่านสมุทรปราการ อย่าลืมแวะกันมาได้ที่ Shiro Yotsuba กันนะคะ ชิโรชิโร
สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำเรื่องการ Screening นะครับ ซึ่งการ Screening เนี่ยคือเป็นหนึ่งในเทคนิคหนึ่งของ Warhammer ที่สำคัญมากๆ แล้วก็เป็นเทคนิคที่ผมรู้สึกว่าผมถนัดแล้วก็ชอบเล่นมากๆเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาแนะนำให้ดูว่าการ Screening คืออะไร แล้วมี basic อย่างไรบ้าง แล้วการ screen แบบ Advanced เนี่ยเป็นยังไง แล้วมันจะมีประโยชน์ยังไง มีข้อเสียยังไง สามารถนำไปปรับใช้ได้ยังไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นเราต้องรู้จักก่อนเลยว่าสกรีนคืออะไรนะครับสกรีนเนี่ยก็คือการเอา unit ไปขวางศัตรูไม่ให้ศัตรูเดินผ่านได้นะครับ เพื่อไม่ให้ศัตรูทำอะไรบางอย่างได้ เช่น การเข้ามาชาร์จ การเข้ามาหามุมยิง หรือว่าการเข้า objective หรือการเข้าไปทำ action หรืออะไรก็ตาม อันนั้นคือการสกรีนนะครับ ก็คือขวางไว้นะครับ หรือว่าเป็นการป้องกันการ deep strike นะครับ เพราะว่าการสกรีนไม่ให้ศัตรูโดดลงหลังบ้าน การกางอาณาเขต deep ป้องกันการ deep strike ไว้ก็เป็นการสกรีนเช่นกันนะครับ อันนี้ก็คือหลักๆของการสกรีนเนาะ ทีนี้ประเภทของการสกรีนเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ผมจะบอกว่าประเภทของการสกรีนเนี่ยมีหนึ่งก็คือ linear screen ก็คือการตั้งกำแพงขวางเป็นเป็นกำแพงแนวตรงเนาะ ก็คือต้องการกันในพื้นที่ที่แบบเป็นวงกว้างนะครับ ให้ศัตรูเข้ามาไม่ได้เป็นกำแพงชั้นแรกนะครับ แบบที่สองเรียกว่า bubble หรือว่า wrap screen ก็คือการกอดศัตรูไว้ ก็คืออาจจะไม่ได้เข้าระยะประชิดนะครับ แต่ว่าเป็นการยืนขวางไว้ศัตรูรอบๆทำให้ศัตรูเนี่ยไม่สามารถเดินไปไหนได้เลยนะครับ ก็คือการล็อกล็อกไว้ให้ศัตรูอยู่ในที่ที่ต้องการนะครับ ใช้กับศัตรูที่เป็นตัวเล็กๆ หรือว่าเป็นตัวตัวใหญ่ตัวเดียวที่เราแบบต้องการไม่ให้เดินไปไหนนั่นเองนะครับ การ bubble เนี่ยบางทีเนี่ยจะมีผลในการใช้เช่น เราไม่อยากให้ศัตรู reactive move ถอยออกไป ถ้าเกิดเราเดินเข้าไปแล้วเขาจะ reactive move หนีแล้วเราจะยิงเขาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย บางทีเราเดินไป wrap เขาไว้อะครับ เขาก็จะ reactive ออกไม่ได้ ยกเว้นเขามี fly เนาะ แล้วก็การ zoning การ zoning ก็คือการป้องกันการ deep strike นั่นเองนะครับ โอเค ทีนี้เข้าประเด็นเรื่องแรกก่อนเลยก็ครับ ก็คือ linear screen นะครับ linear screen ก็ผมจะยกตัวอย่างเป็นภาพประมาณนี้แล้วกัน ทีละทีละเคสเนี่ยเดี๋ยวผมจะคงจะเล่าไปด้วย แล้วก็จะให้นึกภาพตามกันไปด้วยนะครับ linear screen อย่างแรกก็คือเป็นการขวางเป็นแนวตรงนะครับ ป้องกันไม่ให้ศัตรูเข้ามาในระยะได้นะครับ ภาพเหมือนการสร้างกำแพง ในเคสนี้เราจะเห็นว่าทาง Tyranid เนี่ยเขามี Hormagaunt อยู่เนาะ แล้ว Hormagaunt ของ Tyranid เนี่ยเขาอาจจะมีโอกาสเข้ามาชาร์จรถถังได้นะครับ ซึ่งเป็น firing lane หลักของของฝ่าย Imperial Guard แต่ฝ่าย Imperial Guard เนี่ยต้องการที่จะเดินออกมาเพื่อทำการยิง Exocrine ด้วยนะครับ ดังนั้นการที่จะออกมายิงเนี่ย ถ้าเราไม่สกรีนเนี่ย turn ต่อไปเนี่ย Hormagaunt อาจจะเข้าระยะประชิดรถถังได้ ซึ่งทำให้รถถังเนี่ยอาจจะติดใน combat แล้วก็ไม่สามารถที่จะ ทำอย่างอื่นได้ ต้อง fall back อย่างเดียว หรือต้องยิงใน combat อย่างเดียวนะครับ เพราะงั้นการที่เราสกรีนขวางแบบนี้ครับ ก็จะทำให้ Termagant เนี่ยเขาก็จะวิ่งติดแค่ตรงนี้เนาะ เขาก็ต้องชาร์จแค่ Guardsmen อย่างเดียว ต่อให้เขา pile in consolidate เนี่ย ระยะตรงนี้มันก็จะเกินระยะที่ มันจะมากกว่า หก นิ้วเนาะอ่ะในกรณีที่มีกระโดด หก นิ้วด้วยนะ มันก็จะเกินกว่าระยะที่เขาจะกระโดดเข้าไปได้ เพราะฉะนั้นเขาก็จะติดสกรีนของเรานะครับ เสร็จแล้วเขาจะเข้ารถถังไม่ได้ กรณีการสกรีนนี้ก็คือเราส่งไปตายเนี่ยแหละเพื่อยื้อเวลา แต่ว่าเรารู้แล้วว่า trade-off เราคุ้มกว่านะครับ เพราะว่าเราจะทำลาย unit ที่มีราคาเป็นร้อยของเขานะครับ โดยการที่เรา unit ราคาแค่ หกสิบ ไปขวางนะครับ นอกจากนี้เนี่ยมันยังขวางให้ศัตรูไม่สามารถ develop board ได้ ใครเคยเล่นหมากรุกจะเข้าใจคำว่า develop board นะครับ ก็คือมันคือการพัฒนาบอร์ดให้สามารถได้เปรียบใน turn ถัดๆไปนะครับ ในกรณีเนี่ยเขาจะติดอยู่แค่ตรงบริเวณนี้เท่านั้น เขาไม่สามารถ develop board ขึ้นมาได้นะครับ อันนี้คือเคสของการสกรีนแบบ linear ธรรมดานะครับ ตรงนี้ผมอาจจะเสริมไว้อีกนิดนึงคือหลักๆ คือ key หลักคือเราไม่อยากให้เขาเข้ามาชาร์จรถถังเรา แต่ว่าถ้าเกิดเขาเป็น unit ที่บินได้ล่ะ ถ้าเขาเป็น unit ที่บินได้เนี่ย บางทีเนี่ยเราใช้วิธีของการที่เรียกว่า screen footprint ได้นะครับ หมายความว่าเขาอาจจะเดินมาตรงนี้ แล้วเขาอาจจะชาร์จข้ามหัวเราได้ไปถึงรถถังยกตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่าง การที่เราสกรีนแบบ footprint ก็คือเราวางให้แบบ min max ที่สุดเลย แต่ให้เขาวางโมเดลไม่ได้ครับ เพราะถ้าเกิดเขาวางเขาสมมติตัวนี้เป็น unit บินเนาะแล้วเขาบินได้ไกลสุดขนาดนี้นะครับ เขาจะวางโมเดลไม่ได้เพราะเขาจะติดอยู่ในคอมจะติดอยู่ใน engagement engagement range ของ guardsmen เนาะเท่ากับว่าเขาไม่สามารถวางโมเดลได้ แทนที่เขาจะบินข้ามหัวได้เนี่ยเขาก็จะบินมาหยุดแค่ตรงนี้เท่านั้นเอง อันนี้คือกรณีของการที่ถ้าเราเจอ unit ที่บินข้ามหัวตัวที่สกรีนได้นะครับ ให้เราสกรีนด้วยการ screen footprint แทนนะครับ ก็คือ ไม่ได้วางให้เขาวิ่งผ่านไม่ได้ แต่วางให้เขาวิ่งมาวาง base ไม่ได้ แล้วเขาก็ต้องวาง base ไปอยู่ข้างหน้าเรา ในเคสนี้ก็จะเป็นเขามาวาง base ด้านหลังไม่ได้ เขาต้องมาวาง base ด้านหน้าเราแทน อันนี้ก็จะเป็นวิธีการ screen linear screen แบบว่า footprint นะ ก็คือทำให้เขาวาง base ไม่ได้แทน อืมมันก็จะมี สอง แบบนะครับ เพราะว่าศัตรูสามารถเป็นพวกที่บินไม่ได้ ก็คือสกรีนขวางธรรมดา แต่ว่าถ้าเป็นพวกที่บินได้ เราต้องสกรีนขวางด้วยแบบ footprint เนาะ อันนี้ก็จะลึกขึ้นมาอีกนิดนึง แต่ก็เป็นเทคนิคที่เอาไปปรับใช้ได้นะครับ ในแบบถัดมานะครับ เราจะเรียกว่าการสกรีนแบบ Bubble Screen นะครับผม หรือก็คือการสกรีนแบบขวางไม่ศัตรูเดินเข้ามา อันนี้ภาพนี้อาจจะคล้ายๆว่ามันอาจจะเหมือน linear นิดนึงนะ ภาพที่ผมยกตัวอย่างมา แต่หลักๆคือเราไม่ต้องการให้ทางเจ้าตัว non emissary เนี่ยขึ้นมาด้านบนได้เลยหรือลงมาด้านล่างได้เลยนะครับ หลักๆคือการล้อม แต่ถ้าเรามี movement ที่เยอะพอเนี่ยบางทีเราอาจจะล้อมแบบนี้เลยก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราล้อมแบบนี้เนี่ยเขาจะ reactive ไปไหนไม่ได้เลย ในกรณีที่เขาไม่ reactive เนาะบางทีเราอาจจะทำแบบนั้นได้ อันนี้ก็จะเป็นการ bubble ธรรมดานะครับ ก็คือเออให้เขาเดินไปไหนไม่ได้เลย เดินมาติดหมดอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็จะคล้ายๆกับ linear แต่ว่าทรงมันจะเป็นการล้อมเสียมากกว่านะครับ ในแบบ basic แบบถัดไปนะครับ ก็คือเรื่องของการ zoning screen นะครับ zoning screen นี่ง่ายมาก ๆ เลย ก็คือเราต้องการที่จะสกรีนการ deep strike ของศัตรูนั่นเอง เพื่อให้ศัตรูไม่สามารถลงได้ ส่วนใหญ่เราจะใช้กับ unit ที่เป็น chaff ที่อยู่หลังบ้านนะครับ ในภาพนี้เนี่ยจะเห็นว่าผมสกรีนด้วยการแผ่ guardsmen ออกไปหลังบ้านนะครับ ก็จะเห็นว่ามันสามารถที่จะสกรีน เก้า นิ้วไปจนถึงตรงนี้จนถึงตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ถ้าเราวาด area bubble เนี่ยมันก็จะได้ area bubble ในจาก Guardsmen แต่ละตัวเนี่ยซ้อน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 กันเป็นวงประมาณนี้เรื่อยๆเลยนะครับ ส่วนเพิ่มเติมเทคนิคที่ทำให้การทำ screen แบบ zoning screen เนี่ย efficient มากยิ่งขึ้นนะครับ คือเทคนิคที่เรียกว่าการใช้หลัก สามหนึ่งสาม สามหนึ่งสาม คืออะไร ใครที่เล่น Warhammer เนี่ยก็คงจะเคยได้ยินคำว่า coherency เนาะก็คือ unit จะต้องที่เป็น unit เดียวกันโมเดลจะต้องอยู่ห่างกันไม่เกิน สอง นิ้วนะครับ เพื่อให้มันคง coherency ไว้ถูกต้องไหมครับ แต่ว่าถ้าโมเดลมีมากกว่า หก โมเดลขึ้นไปก็คือมี เจ็ด โมเดลขึ้นไปเนี่ย เขาจะต้องอยู่ใน coherency อ่ะกับ สอง โมเดลขึ้นไปเท่านั้นนะครับ หมายความว่าเราไม่สามารถยืนห่าง หนึ่ง แล้วก็ห่าง สอง แล้วก็ห่าง สอง แล้วก็ห่าง สอง ได้ มันจะต้องอยู่ห่างกับสองโมเดลขึ้นไปนะ ทีนี้การทำแบบนี้เนี่ยหมายความว่าเราผูกแค่หัวท้าย หัวท้ายนะครับ จะสังเกตเห็นว่าในส่วนหัวนะครับ แล้วก็ในส่วนท้ายเนี่ย แล้วแต่มองไหนหัวท้ายแล้ว มันจะเป็น unit ที่อยู่ผูก สาม ตัวด้วยกัน หมายความว่าไอ้เจ้าตัวสุดท้ายตัวเนี้ยครับ ตัวนี้นะ กับตัวนี้นะ มันอยู่ห่างกันไม่เกิน สอง นิ้ว เท่ากับว่าตรงเนี้ยเป็น unit ที่ทุกตัวเนี่ยจะอยู่ห่างกันไม่เกิน สอง นิ้วแล้วนะครับ ที่หัวท้ายเท่านั้นนะ แล้วตรงระหว่างกลางเนี่ยเราจะเว้นระยะ สอง นิ้ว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 ได้เลย เพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยมันมี unit ที่อยู่ซ้ายขวาของตัวเองอะอยู่แล้ว สอง นิ้ว ดังนั้นเราจะยืดได้ไกลกว่าเดิม เพราะว่าทุกตัวนับว่าอยู่ใน สอง นิ้วของทุกตัวหมดนะครับ อันนี้ก็จะเรียกว่าหลัก สาม หนึ่ง สาม เนาะ ก็คือ สาม หัว สาม ท้าย แล้วตรงกลางก็ หนึ่ง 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 ไปนะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็น สาม หนึ่ง สาม ถ้าเกิดเราทำตรงนี้เนี่ย มันก็ทำให้เราสามารถใช้ unit น้อยลงในการสกรีนหลังบ้านเพื่อไม่ให้ศัตรูเนี่ย deep strike ไม่ได้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการอ่า zoning screen นะครับ เสริมอีกนิดนึง การสกรีนแบบนี้เนี่ย เราไม่จำเป็นต้องสกรีน เก้า นิ้วเป๊ะนะครับ ในกรณีนี้เนี่ยผมอาจจะสกรีนระยะตรงเนี้ยที่ เก้า นิ้วเป๊ะๆนะครับ แต่เราต้องดูด้วยว่า unit ของศัตรูเนี่ย base ขนาดไหนไซส์ขนาดไหน แล้วเขาลงได้หรือเปล่า ยกตัวอย่างเช่น เราเล่นกับ Demon <coughs> แล้ว Demon เนี่ยครับเขามีแต่พวก Greater Demon ตัวใหญ่ๆเลยที่ base footprint มันใหญ่มากๆนะครับ พอ base footprint มันใหญ่มากๆเนี่ย บางทีอ่ะเขาต้องการพื้นที่ที่มันมากกว่า เก้า นิ้วเพื่อลงเนาะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิด footprint เขาใหญ่ขนาดนี้ ยกตัวอย่างเนาะเขาเนี่ยจะต้องการพื้นที่ลงขนาดนี้หมายความว่าตรงเนี้ยระยะห่างมันแค่อาจจะแค่ประมาณ หก นิ้วนะครับ ยกตัวอย่างจริงๆเนี่ยเราอาจจะสกรีนที่ระยะนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราสกรีนที่ระยะจากวงกลมสีฟ้าเนี่ย ตรงนี้อาจจะเป็น เก้า นิ้วแทน ถ้าเกิดเราสกรีน เก้า นิ้วเนี่ยสมมติถ้าเกิดมันแบบ wrap ลงมานิดนึงพอดีทำให้เขาไม่สามารถลงได้เพราะ base เขาใหญ่เกินเนี่ย เราก็จะสามารถเอา unit เราเนี่ยยืดไปได้อีกด้านหนึ่งมากยิ่งขึ้นทำให้เราสามารถขยายวงสกรีนได้ใหญ่ยิ่งขึ้นด้วยนะครับ อันนี้ก็คือให้ดูด้วยว่า base ของศัตรูต้องใช้พื้นที่ในการลงเท่าไหร่ ไม่ใช่ว่าเราต้องสกรีนแบบ เก้า นิ้วเป๊ะๆพอดี อ่าจนถึงขอบฉาก บางทีเนี่ยถ้าเกิดเขาใช้ footprint ในการลงเยอะเนี่ยเราไม่จำเป็นต้อง เก้า นิ้วก็ได้ เราอาจจะยืมโมเดลหรือยืม base เขามาวัดดูก็ได้เอ้ยว่าถ้าเขาจะลงทั้ง unit ลงมาเนี่ยมันใช้พื้นที่เท่าไหร่ ถ้าเกิด เก้า นิ้วอ่า แปดจุดหนึ่ง นิ้วอะไรอย่างเงี้ยมันอยู่ตรงเนี้ยเราก็อาจจะแบบขึ้นมาสกรีนที่บริเวณนี้แทนได้ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการโซนนิ่งแบบ efficient ที่สุดนะครับ ทีนี้พอเราพูดเรื่อง basic ไปหมดแล้ว ต่อไปเราจะมาเรื่องของ advanced screening แล้ว อันนี้ก็จะเป็น detail ที่ผมอยากจะนำเสนอเนาะ เพราะว่าเรื่อง basic เนี่ยทุกคนอาจจะรู้หรือเข้าใจอยู่แล้ว แต่วันนี้จะเป็น advanced screening ที่ผมใช้ประจำ แล้วก็ผมรู้สึกว่ามีประโยชน์มาก และอยากจะมาแชร์นะครับ ท่าที่หนึ่งเลยนะครับ คือ Lone Op Screen อันนี้สำหรับคนที่อยากได้ primary primary นำแล้วไม่อยากโดน deny แน่ๆนะครับ ก็คือการ Lone Op Screen เนี่ยมีประโยชน์มากนะครับ ผมยกตัวอย่างเคสนี้ เคสนี้เนี่ย Tyranid ต้องการที่จะยึดจุดตรงกลางด้วย Lictor นะครับ เขาต้องการที่ยึดจุดตรงกลางด้วย Lictor แต่ว่าเจ้า Lictor ตัวเนี้ยครับ มันมี Lone Op มันอาจจะโดนยิงตายได้ สิ่งที่ Tyranid ทำนะครับ ก็คือเขาทำการเอา Hormagaunt เนี่ย advance ออกไป ขวางไว้ ซึ่งระยะจาก Hormagaunt เนี่ย จนถึง Lictor เนี่ย อาจจะอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด นิ้วกว่าๆถึง สิบสอง นิ้ว แล้วแต่นะครับ สิบเอ็ด นิ้วถึง สิบสอง นิ้ว หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าศัตรูเนี่ยไม่สามารถจะมาจบ move ด้านนอกตรงเนี้ยแล้วยิง Lictor ได้ เพราะว่า Lictor มี Lone Op แล้วต้องยิงเกิน สิบสอง นิ้ว เอ้ยเราต้องยิงภายใน สิบสอง นิ้ว แต่ว่าระยะที่เขามาจบได้ คือระยะอาจจะเป็น สิบสองจุดหนึ่ง นิ้วก็ได้ หรือ สิบสาม นิ้วนะครับ สิบสองจุดหนึ่ง นิ้ว เท่ากับว่าเขาอะจะมาจบ move บริเวณนี้บริเวณนี้ แล้วยิง Lictor ไม่ได้เลย เพราะว่ามันเกินระยะ Lone Op หมดเลยนะครับ ในกรณีนี้เนี่ยเราเสีย Hormagaunt แน่ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ว่าเราได้แต้มแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าไม่มีใครที่จะมาฆ่า Lictor หรือ deny ได้นะครับ อีกอย่างเขาไม่สามารถ advance วิ่งทะลุ engagement range ได้ด้วยนะครับ เขาต้องชาร์จเข้ามาอย่างเดียว แล้วถ้าเกิดเราสามารถรักษาระยะบริเวณนี้นะครับ ถึงตรงเนี้ยให้เกิน สามถึงสี่ นิ้วขึ้นไปได้เนี่ย เขาก็จะไม่สามารถชาร์จเข้ามาแล้ว coherency เอ้ย แล้ว consolidate เข้ามาจุดได้ ก็จะไม่สามารถแย่งได้เช่นกัน อันนี้ก็จะเป็นยกตัวอย่างนะว่า เออ เนี่ยคืออีกหนึ่งเทคนิคสกรีนที่เราแค่สกรีนไปเนี่ย เราไม่ได้แบบกลัวเขาอะไรเลย เราแค่สกรีนให้เขาเดินมายิงตัว Lone Op เราไม่ได้ แล้วเราจะการันตีว่าเราจะได้แต้มนั้นแน่ๆนะครับ อีกเทคนิคหนึ่งสำหรับอันนี้สำหรับ Tyranid Player แล้วกัน ที่ใช้นะครับ อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ Hormagaunt ก็ได้ เพราะว่าการระยะระยะที่จะเดินมาขนาดนี้เนี่ยมันอาจจะต้องใช้ระยะ advance ที่ไกลมากใช่ไหมครับ ถ้าเทคนิคที่เอ่อ Tyranid ใช้กันบ่อยๆ อาจจะเป็นการใช้ Gargoyle นะครับ ก็คือ Gargoyle เนี่ยมีปืนมันเป็น assault อยู่แล้วเนาะ Gargoyle เนี่ยสามารถ advance มาได้ขวางอยู่บริเวณนี้นะครับ แล้วก็ยิง Gargoyle มี ability บอกว่าเมื่อยิงเสร็จแล้วสามารถที่จะเดินต่อได้อีก หก นิ้วนะครับหมายความว่ายิงเสร็จแล้วก็ค่อยเดินต่อ มันจะเป็นการบวกระยะอีก มันจะแบบเดิน สิบ กว่าบวก ดี หก บวก หก นิ้วอีกขึ้นมาอะไรเงี้ย มันก็จะทำให้เราสามารถเดินออกมาแล้วก็ไปขวางสกรีนได้ง่ายยิ่งขึ้น key หลักของการ Lone Op Screen ก็แค่ต้องการ create bubble ให้ระยะที่มาจบ move ไม่สามารถยิงตัว Lone Op ถึงได้ เท่านี้เองนะครับ มันก็จะ สามารถการันตีการได้ primary แน่ ๆ แล้วยิ่งเข้ามายิ่งแย่งตรงกลางด้วยนะครับ แล้วก็ทำให้ตัว Lone Op เรารอดแน่ๆนอนด้วยนะครับ ข้อควรระวังคือระวังพวก jump pack ที่บินข้ามหัวนะครับ อาจจะเกิดขึ้นได้พวกทัพตีใกล้นะครับ พวกทัพตีใกล้นี่ก็อาจจะเป็นปัญหาได้นะครับ ก็อันนี้อาจจะเป็นข้อที่ข้อที่ต้องระวังนะครับ แต่ว่าก็เป็นเทคนิคที่ใช้ได้ ยิ่งเพื่อนพวกทัพยิงเนี่ยมันยิ่งใช้บูลลี่พวกทัพยิงได้ง่ายเลยนะครับ นี่คือเทคนิคของการ Lone Op Screen นะครับ ถัดมา หนึ่ง นิ้ว blocking อ่า เมื่อกี้เนี่ยเราพูดถึงเรื่องการสกรีนแบบใช้ linear เนาะก็คือเป็นกำแพงขวางใช้โมเดลเยอะมากเลย แต่ถ้าเกิดโมเดลเหล่านั้นมันตายแล้วมันอาจจะเหลือแค่นิดเดียวเนี่ย เราจะทำให้มันมีประสิทธิภาพสูงสุดได้อย่างไร อันนี้ก็คือการป้องกันด้วย หนึ่ง นิ้ว จะเห็นว่าภาพตัวอย่างที่ผมเห็นเนี่ย คือ Norn Emissary เนี่ยมันจะสามารถเข้ามาชาร์จรถถังได้ทั้ง สอง คันนะครับ ทีนี้เนี่ยผมเหลือ Guardsman แค่ตัวเดียว ผมจะขวางยังไง ผมเดินขวางอย่างนี้เลย คือจะสังเกตเห็นว่า base ของ Norn เนี่ยมันอาจจะที่มันอาจจะเดินผ่านทางนี้ก็ได้ เดินผ่านทางนี้ก็ได้ใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย มันมีเรื่องของ engagement range อยู่ด้วย เจ้า Guardsman ตัวนี้จริงๆแล้วมันมี aura engagement range อยู่หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนิ้วถูกไหมครับ นั้นหมายความว่า Norn เนี่ยไม่สามารถใช้ normal move อะเดินผ่านได้ เพราะว่า Norn จะเข้าไปใน engagement range ของ Guardsman ดังนั้น Norn จะเดินผ่านไม่ได้ Norn จะ Norn Norn จะมาติดได้แค่แบบบริเวณนี้เท่านั้นเองนะครับ ถ้าเกิด Norn มาติดบริเวณนี้เนี่ยก็คือเขาเขาก็stack ติดอยู่ตรงนั้นธรรมดานะครับนี่คือการสกรีนด้วยการใช้ unit ให้น้อยที่สุด โดยเราต้องอย่าลืมว่าเรามี หนึ่ง นิ้วรอบโมเดลของเรา บางทีเราเบียดกับกำแพงแล้วเว้น หนึ่ง นิ้วไว้นิดนึงทำให้เขาเดินผ่านไม่ได้เฉยๆเนี่ย มันก็จะเกิดประสิทธิภาพในการสกรีนได้มากที่สุดนั่นเองนะครับ สิ่งที่Tyranid ทำได้ก็แค่อาจจะยิงเดินมาอาจจะยิงหรืออาจจะชาร์จค่าค่า Guardsman ตัวนี้เสร็จแล้วก็ชาร์จพวกนี้ไม่ถึงอาจจะแบบอยู่นอกระยะ สิบสอง นิ้วหรืออะไรตามที่ถ้าเกิดเราวัดไว้อะไรเงี้ยนะครับเออแต่ว่าก็เชื่อว่าทุกคนก็จะเข้าใจคอนเซปต์ว่าเออบางทีเนี่ยเหลือตัวนิดเดียวเนี่ยแต่ว่ามันก็ทำให้เกิดความน่ารำคาญขึ้นได้มากมายด้วยด้วยด้วยออร่าหนึ่งนิ้ว engagement range ของ unit นั้นๆนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือ หนึ่ง นิ้ว blocking นะครับ ต่อไปเมื่อกี้พูดกันแต่ทัพยิงไปหมดเลยนะครับ แล้วทัพตีใกล้ใช้สกรีนอะไรได้อีกบ้างนะครับ มันสามารถใช้สกรีนด้วยผูก Heroic Fight First ได้ด้วย อันนี้อาจจะไม่ใช่สกรีน ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเราบางทีเนี่ยเราอาจจะต้องการป้องกัน unit ตัวนี้ หรือว่าต้องการป้องกันไม่ให้ unit ตาย หรือว่าเราไปยึดจุดหรืออะไรก็ตามนะครับ เราก็สามารถผูกโมด้วย Fight First ได้ ก็คือเราเอา Deathwing Knight เข้าไปยึดจุดนะครับ ในภาพนี้เราจะเห็นว่าเราจะใช้ Deathwing Knight เนี่ยไปยึดจุดอยู่นะครับศัตรูเนี่ยที่มีbase Guard Vet เนี่ยเขาอยากจะเข้ามาฆ่า Deathwing Knight say ว่าเราแค่ไม่ได้อยากให้เขาแย่งจุดธรรมดาเขาจะอยากมาฆ่า Deathwing Knight หรืออาจจะเข้ามาบุกอะไรอย่างอื่นนะครับ การที่เขาเดินเข้ามาชาร์จ Deathwing Knight เนี่ย การที่เรา Deathwing Knight screen ขวางไว้ ซึ่งเป็นตัวรับ damage หลัก ตัวยิงอาจจะยิง Deathwing Knight ไม่ตาย แต่ว่าอ่ามันอาจจะยิง ไอ ซี ซี ด้านหลังตาย ด้านหลังนี่คือ ไอ ซี ซี เนาะ อาจจะยิง ไอ ซี ซี ตาย เพราะงั้นเนี่ยเราเอา Deathwing Knight เนี่ยขวาง ไอ ซี ซี ไว้ ไอ ซี ซี แอบอย่างเดียวเลย Deathwing Knight ยืนยึดจุด พอมีปืนยิงมา Deathwing Knight ไม่ตาย แต่ว่า Deathwing Knight อาจจะแพ้ทัพตีใกล้ที่มันกำลังจะเดินเข้ามาชาร์จนะครับ เคสนี้เนี่ยคือถ้าเกิดเขาชาร์จเข้ามาเนี่ย ไอ ซี ซี เนี่ยก็เป็นการผูกอยู่แล้ว ผูกตัวสกรีนของตัวเองไว้ เพื่อที่จะ heroic เข้าไปได้แล้วก็จะมี Fight First หมายความว่าในกรณีนี้Blood Angel ที่จะชาร์จขึ้นไปเนี่ยครับไม่สามารถทำอะไรได้เลย เพราะว่าถ้าเกิดเขาเขาสามารถทำได้แค่เดินขึ้นไปแย่งจุด แต่ถ้าเขาเดินขึ้นไปชาร์จ Deathwing Knight เนี่ย เขาจะโดน heroic ด้วย ไอ ซี ซี กับ Judiciar ที่มี Fight First หมายความว่ามันคือการันตีเลยว่าถ้าเขาเดินเข้ามาโดนสวนกลับเข้ามาแน่นอน ดังนั้นก็อันนี้ก็เป็นประเด็นที่อ่าสามารถเอามาใช้ได้ ซึ่งเทคนิคนี้ทัพตีใกล้สามารถใช้ได้หลากหลายจังหวะเลย ก็คือเอาตัวแท้งไปยืนสกรีนขวางไว้ แล้วเอาตัว damage Fight First ไปยืนด้านหลัง เวลาเขาจะยิงเราอาจจะไม่ตาย แต่ว่าถ้าเขาจะเข้ามาตีใกล้เนี่ยเราสามารถกระโดด Fight First เข้าไปสวนเพื่อไปช่วยได้นะครับ แล้วก็กลายเป็นว่าเราจะได้เปรียบแทนเพราะเราได้สู้ก่อนนั่นเองนะครับ แล้วถ้าเกิดศัตรูเป็น Fight First เหมือนกันล่ะ เวลา Fight First เจอ Fight First Defender ได้ Fight First ก่อนนะครับ หมายความว่าถ้าเกิดต่อให้ไอ้เจ้า Bladeguard ตัวเนี้ยอาจจะมี ability อะไรก็ตามที่จะมี Fight First เนี่ย แต่ถ้ามันชาร์จเข้ามาเรา heroic ด้วย ไอ ซี ซี เนี่ย ไอ ซี ซี เราได้ Fight First ก่อนนะครับ ดังนั้นตรงเนี้ยมันคือการันตีได้ได้ตีก่อนแน่นอน เพราะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเทคนิคที่สามารถจำแล้วก็นำไปใช้ได้ แล้วก็เอาไประวังได้ด้วย เพราะว่าศัตรูก็อาจจะใช้เหมือนกันนะครับผม อันนี้ก็เป็นเรื่องของการผูกโบแบบ Heroic Fight First นะครับ ต่อมาการสกรีนกับพวกที่เล่น Transport อันนี้จะใช้หลักของการ Bubble แล้วนะครับ ก็คือสกรีนการ Disembark ออกมานั่นเอง ในกรณีนี้เนี่ยผมจะยกตัวอย่างว่าถ้า Taurox มี unit อยู่ข้างในอาจจะเป็น Kasrkin อาจจะเป็น Shock Troop หรืออาจจะเป็นอะไรก็ตามนะครับ ถ้าเราจะยิง Taurox เขาอยู่แล้วอะแล้วเขาจะ disembark ออกมาไปหลบหลัง line of sight ไปหลบนู่นนี่นั่น แล้วจะไปเล่น turn ต่อไปเนี่ย บางทีเนี่ยเราสามารถ force เขาให้เขา dis อ่าอ่า desperate escape ออกมาได้นะครับ ก็คือทำให้เขาต้องไม่ใช่ desperate escape ดิ emergency disembark นะครับทำให้เขาต้องออกมา หก นิ้วแทนนะครับ ก็คือไกลไกลแล้วเขาต้อง roll หนึ่ง สอง สาม unit อาจจะตายได้ อันนี้คือการล้อมเพื่อให้เขาเสียหาย ในเคสนี้ผมอาจจะยกตัวอย่างที่เป็น Kasrkin อาจจะไม่ใช่ unit ที่มีค่ามาก แต่ถ้ายกตัวอย่างเช่น ถ้ามันเป็น Land Raider ที่มี สิบ Marine อยู่ข้างในนะครับ อะไรอย่างนั้นอ่ะ การกระโดดออกมา roll หนึ่ง สอง สาม ตายเนี่ย มันอาจจะเสียหายหนักมากๆ คือเราเหมือนเราทำ damage ใส่เขาฟรีด้วยการแค่เราสกรีนเท่านั้นเอง ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิด transport ตัวนี้เป็น Land Raider นะครับ เราเรามี Hormagaunt เท่านี้เนี่ย ต่อให้เรายิงเขาตายแล้วเอา Hormagaunt อะชาร์จ Marine ที่อยู่ข้างในตกลงมาต่อครับ Hormagaunt ก็ทำ damage ใส่ Marine ไม่ได้เยอะขนาดนั้นหรอกถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดเราใช้เทคนิคการล้อมแบบนี้แทนแล้ว Marine ที่กระโดดออกมาต้อง roll หนึ่ง สอง สาม แล้วตายเนี่ย อันนั้นเนี่ยมันมันมีผลมากกว่า มันมีผลมากกว่านั่นเองนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ ไม่ใช่ roll สองสามตาย roll หนึ่งสองสามแล้วโดน mortal wound นะครับ อันนั้นก็จะมีผลมากกว่านั่นเองก็คือสามารถใช้เทคนิคนั้นเพิ่มได้ เพราะว่าเรารู้ Hormagaunt ไม่สามารถทำ damage ได้ขนาดนั้นอยู่แล้วนะครับ หรือบางทีถ้าศัตรู positioning transport ได้ไม่ดีนะครับ หมายความว่าถ้าเกิดเขาอยู่ใน position ที่อาจจะ emergency disembark ไม่ได้เลย อย่างเช่นการยืนติดขอบแบบนี้ จะสังเกตว่าการยืนติดขอบแบบนี้เนี่ย เขาไม่สามารถออก หก นิ้วออกมาด้านนี้ด้านนี้ได้เลย เพราะว่า unit ที่ออกมา หก นิ้วเนี่ย จะอยู่ในระยะ engagement range ของ Hormagaunt นั่นเอง หมายความว่าถ้าเกิดเรายิงเจ้า transport ตัวนี้ตายเนี่ย unit ข้างในจะตายทันทีเลย เพราะว่าไม่ไม่มีพื้นที่ให้วางเพียงพอนั่นเองนะครับ เทคนิคการสกรีนแบบนี้เนี่ย บางทีเนี่ยเราอาจจะไม่จำเป็นต้องทำให้มัน tight มากนะ เราแค่วัดไว้เลยว่า เฮ้ย ถ้าเขาจะใช้พื้นที่วาง สิบ โมเดลเนี่ย มันอาจจะใช้ประมาณนี้นะ จริง ๆ แล้วเนี่ย เราอาจจะเอา Hormagaunt วางแค่ตรงนี้ตัวเดียวในวงกลมสีน้ำเงินก็ได้ เท่านี้บริเวณเนี้ยมันก็จะถูก deny เรียบร้อยแล้ว ถูกไหมครับ เราแค่ใช้โมเดลเดียวให้เขาวางโมเดลทั้งหมดไม่ได้ก่อนนั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคเนาะที่สามารถเสริมกันได้ก็คือเอาไปใช้กับพวก transport ล้อมไม่ให้เขาลงรถมาแทน เพราะงั้นเราก็ไม่ต้องทำอะไรกับตัวที่มันอยู่ข้างในรถเลยนั่นเองนะครับอาจจะไม่ต้องยิงต่อก็ได้ บางทีปืนเราอาจจะไม่พอ เราอาจจะไปยิงอย่างอื่น อันนี้ก็ทำให้เขาไม่สามารถทำอะไรได้เลยตกรถมาตายเลย เป็นต้นนะครับ ต่อไปจะเป็นเรื่องของการเทคนิคพิเศษอีกเรื่องหนึ่งก็คือการ blocking heroic เมื่อกี้พูดถึงเรื่องของการเอา heroic ไปผูกละ ทีนี้เราสามารถ blocking heroic อย่างไรได้บ้างนะครับ เคสที่ หนึ่ง คือการ blocking ด้วยโมเดลนะครับ ในเคสนี้เนี่ยฝ่าย Imperial Guard เนี่ยอยากจะชาร์จนะครับ อยากจะชาร์จเข้าไปที่อ่า Exokin มากเลย เพราะว่า Exokin อาจจะแบบว่าเอ่อเรียกว่าอะไรนะ Exokin อาจจะเดินมายิงไม่ได้ ไม่อยากให้เดินมายิงอะไรอย่างนี้ก็ตามนะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างว่าอันนี้มันอยู่ในระยะเกิน หนึ่ง นิ้วนะครับ ไม่ได้อยู่ใน combat กันเนาะ คือเขาอยากชาร์จ Guardsmen ตรงนี้เข้ามามาก ๆ แต่ถ้าชาร์จออกมาบางทีเนี่ย non emissary เนี่ยอาจจะ heroic ออกมาได้นะครับ ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมต้องเดิน Taurox คือเดินมาธรรมดาเลยครับ เดิน Taurox มาจบ move แค่นี้เลย เพื่อให้เราการันตีได้ว่า Guardsmen ที่ชาร์จไปแล้วแปะตรงนี้เนี่ย ต่อให้มันอยู่ในระยะ หก นิ้วกับเจ้า Norn ก็จริง แต่ Norn ไม่สามารถ heroic มาได้เพราะนะครับ เพราะว่ามันติด Taurox แต่ถ้าด้านเนี้ยเขาก็ต้อง roll อาจจะสิบ สิบสอง บวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งซึ่งก็จะเป็นไปไม่ได้เช่นกันนะครับ ในกรณีนี้เนี่ยเราก็จะสามารถชาร์จไป disable เจ้า Exocrine ได้นะครับทำ Exocrine ไม่สามารถยิง turn ถัดไปได้นะครับ <coughs> จริงๆก็ยิงได้อาจจะยิงได้แค่ Taurox ซึ่งเราไปทิ้งอยู่แล้วเนาะ ก็คือทำให้เขาไม่สามารถเดินหรือไป move ไปทำที่อื่นได้ต้องให้เขา fall back สิ่งเดียว อันนี้ก็จะเป็นอีกเทคนิคหนึ่งก็คือเราบล็อกด้วยโมเดลของเราเลยนะครับ แต่สำหรับใครที่ไม่อยากจะเสียโมเดลรถใหญ่หรือแบบบล็อกใหญ่ขนาดนี้บางทีเนี่ย เราอาจจะบล็อกกันด้วยใช้เทคนิคหนึ่งนิ้วแทน ภาพนี้เนี่ยจะไม่เหมือนภาพด้านซ้ายนะครับ ภาพด้านซ้ายเนี่ยเราจะเห็นว่าเราบล็อกด้วยโมเดลเลย แต่ภาพด้านขวาเนี่ยเราบล็อกด้วยออร่าหนึ่งนิ้ว เหมือนที่บอกนะครับ คือถ้าเกิดเราชาร์จ Guardsmen ไปอยู่ตรงนี้เนี่ย Norn เนี่ยมันสามารถเดินเข้ามาได้แน่นอน แล้วพื้นที่ตรงเนี้ยมันก็ใหญ่เพียงพอที่จะให้ Norn อ่ะเดินผ่านได้นะครับ แต่ Guardsmen ตัวนี้มีออร่าหนึ่งนิ้วอยู่ครับ Heroic Intervention บอกว่าถ้าเราจะชาร์จไอ้ถ้าเราจะ Heroic Intervention เนี่ย เราจะชาร์จได้แค่เป้าที่เราจะ Heroic ใส่เท่านั้น แต่ว่าการชาร์จเนี่ย มันไม่สามารถวิ่งผ่านหนึ่งนิ้วของโมอื่นได้ ไม่งั้นต้องประกาศ multi charge นะครับ แต่เขาประกาศได้แค่เป้านี้เท่านั้น หมายความว่าถ้าเราเอา Guardsmen กองที่เราจะชาร์จเข้ามา disable Exocrine แล้วเราจบ move ที่ตรงนี้เนี่ย เขาก็สามารถที่จะ Heroic มาได้ แต่ว่าเขาจะวิ่งผ่านโมเดลตัวนี้ไม่ได้ในระยะหนึ่งนิ้ว ดังนั้นแปลว่าเขา Heroic เข้ามาไม่ได้ ต่อให้เราจบ move ที่บริเวณนี้เลยก็ตามนะครับ เขาก็จะ Heroic เข้ามาไม่ได้ เพราะว่าเขาจะต้องเข้าหนึ่งนิ้วของตัวนี้นั่นเอง อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่มีประโยชน์แน่ๆ แล้วก็ใช้โมเดลน้อย การบางทีเราอาจจะเหลือ Guardsmen แค่คนเดียวเนี่ย บางทีเราเหลือ Guardsmen แค่คนเดียวแล้วเราอยากจะหยุด Exocrine ตัวนี้ไม่ให้มันไปยิงรถถังเราใน turn หน้าเนี่ย เราอาจจะเอา Guardsmen แค่คนเดียวมายืนตรงนี้แค่คนเดียวเลยก็ได้นะครับในจุดสีฟ้า เสร็จแล้วเราก็ชาร์จตัวเนี้ยเข้าไปปิด ไอ้ Norn ตัวนี้ที่มันผูกอยู่เนี่ย มันก็กระโดดเข้ามาไม่ได้เพราะว่ามันระยะหนึ่งนิ้วของตัวเนี้ยมันขวางทางอยู่ทำให้ base มันผ่านไม่ได้นะครับทำให้ ไม่สามารถปกป้อง Exocrine ได้ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่จะที่จะมาเล่นนะครับ อันนี้ก็จะอ่าสำหรับทัพยิงหรือทัพอะไรตีใกล้อาจจะไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ <coughs> อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะฮะ ทีนี้การสกรีนเนี่ยบอกว่ามีแต่ข้อดีข้อดีข้อดีเต็มไปหมด ทีนี้การสกรีนเนี่ยเราต้องระวังอะไรหนึ่งคือการสกรีนเนี่ยมันคือการส่ง unit ไปตายนะครับ การสกรีนที่ไม่จำเป็น หรือว่าการสกรีนที่เอ่อรู้สึกว่ามันไม่คุ้มหรือแบบเราไม่ต้องไปก็ได้อะเราก็ไม่ต้องรีบไปสกรีนบางทีเราเราเราซ่อนไว้ดีกว่า เพราะว่าเอ่อมันคือการส่ง unit ไปด้านหน้าให้เขายิงฟรีให้เขาฆ่าฟรีนั่นเองนะครับ เราจะสกรีนแค่ในจังหวะที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นจังหวะที่ turn ต่อไปมันจะเป็น go turn ของศัตรูก็คือศัตรูจะบุกเข้ามาแล้วอ่ะอันนั้นคืออาจจะไปขวางก่อนเพื่อให้เขาใจเย็นช้าไว้ก่อนอะไรประมาณนั้นนะครับ ทีนี้ถ้าเรามาดูเคสที่ควรระวังอื่นๆอีก นอกจากการไม่ส่งไปตายพร่ำเพรื่อแล้วเนี่ย คือระวังเรื่องของการ jumping pad หรือว่าฝรั่งอาจจะเรียกว่า springboard นะครับ การ jumping pad หรือ springboard เนี่ยก็คือเป็นเป็นตัวเหวี่ยงนะครับ เป็น slingshot ก็ได้ อีกบางกลุ่มเขาจะเรียก slingshot เป็นตัวเหวี่ยงให้ศัตรูเข้ามาหาเราได้มากยิ่งขึ้น ยกตัวอย่างเคสนี้เนี่ย บางทีการสกรีนเนี่ย Norn เนี่ยเขาอาจจะเดินมาจบได้แค่นี้นะครับ แต่เราดันไปสกรีนทำไมก็ไม่รู้ทำให้ Norn เนี่ยมันช้าต่อ ทั้งที่ Norn อาจจะเดินมาจบได้แค่แบบแค่บริเวณนี้ไกลสุดแล้วนะ แต่เราดันไปสกรีนขวางทำให้เขาอะบวกทำให้เขาบวก สอง ดี หก อีก ถูกไหมครับทำให้เขาบวกระยะชาร์จอีก สอง ดี หก อีกทำให้เขาชาร์จ การแทนที่ Norn เนี่ยมันจะเดินได้ถึงแค่นี้เนาะ Norn มันจะมาจบ move อะที่บริเวณหน้า Guardsmen แทนตรงนี้แทนนะครับ มันเป็นการ slingshot หรือแบบเป็น jumping pad ให้ศัตรูเดินเข้ามาใกล้มากกว่าเดิมเฉยเลยนะครับทั้งทั้งที่เนี่ยถ้าเกิดเราวัดแล้วว่าเฮ้ย Norn มันจบได้แค่เนี้ยมันอาจจะชาร์จใครไม่ถึงเลยเนี่ย Guardsmen เราไม่ต้องเดินออกไปเลยก็ได้ Guardsmen เราอาจจะแบบ stage รออยู่ที่บริเวณนี้ก่อนก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องรีบออกไปแบบนี้นะครับ หรือใน worst case บางอย่าง เช่นถ้าเกิดมาเล่นบ้านอ่าเล่นบ้านที่มี tank shock ของ Tyranid เนาะบ้าน monster ของ Tyranid ถ้าเกิด Norn ชาร์จเข้ามา tank shock Guardsmen ตาย สองคน Norn ได้ pile in ตีรถถังต่อรถถังพัง อันนี้หนักกว่าเดิมอีกเลยครับ คือแทนที่ Norn เนี่ยมันจะชาร์จไม่ถึงใครเลย ไม่ได้ตีใครเลย กลายเป็นว่าเราไป springboard ให้เขา เขาชาร์จเข้ามาเขาใช้ gem tank shock ของบ้านรถถังไทบ้าน monster Tyranid นะครับฆ่าสองตัวนี้แล้วเขา pile in มาตีรถถังต่อรถถังแตกต่อ จากที่เราไม่เสียอะไรเลยอะกลายเป็นเราเสียทั้งตัวสกรีน แล้วเราก็เสียรถถังด้วยนะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นเคสที่ต้องระวังอีกนิดนึงนะครับ ที่มันอาจจะเป็นตัว springboard slingshot อะไรเงี้ยให้ศัตรูเข้ามาได้ ก็อะไรที่มันไม่จำเป็นก็อาจจะไม่ต้องรีบออกไปสกรีนขนาดนั้นนะครับ อืม อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคสนะครับ ทีนี้มาสรุปกันนะครับ การสกรีนก็คือ การขัด movement ศัตรูทั้งให้ศัตรูไม่ไม่ให้ศัตรูทำในสิ่งที่เขาอยากจะทำได้ ทั้งการยิง Heroic Action Deep Strike Charge หรืออะไรก็ตามนะครับ บางทีเราสกรีนเพื่อให้เขาไม่สามารถทำ Area Deny ได้สกรีนเพื่อให้เขาไม่สามารถยิงเราได้ หรือบางทีเราอาจจะเดินไปขวาง เพื่อให้ศัตรูไม่สามารถเดินออกมาแล้วยิงรถถังเราได้นะครับ แต่เขาจะยิงตัวถูกๆที่เราอาจจะไปสกรีนได้นะครับ ซึ่งการสกรีนเนี่ยมันจะใช้โมเดลถูกๆเท่านั้นนะครับ เพราะมันคือการเอาไปทิ้งนะครับ แต่ว่ามันคือการเบรกศัตรูซึ่งมันมีประโยชน์แต่ว่าต้องเลือกใช้ให้ถูกนะครับ ต้องใช้ระวังเพราะว่าบางทีเนี่ยเราส่งไปตายฟรีมันไม่คุ้ม แล้วตอนหลังๆที่เราต้องการสกรีนเนี่ย เราไม่มีให้ใช้แล้วเนี่ยมันก็มันก็จะเสียหายกับเราเลยทำให้เราเล่นยากมากกว่าเดิมแทนนะครับ แล้วก็บางครั้งการสกรีนเนี่ยอาจจะเป็น springboard slingshot jumping pad แล้วแต่ใครจะเรียกนะครับ ให้กับศัตรูแทนนะครับ ซึ่งมันเป็นผลเสียหนักกว่าเดิมเป็นการให้ศัตรูเล่นง่ายขึ้นนะครับทำให้เราเล่นยากขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อที่ควรระวังอีกข้อหนึ่งของเรื่องการสกรีนนะครับ หลักๆวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องสกรีน ถ้าเกิดใครมีประเด็นถามหรืออยากจะให้สอนแนะนำเรื่องอื่นอีกอีกเนี่ยสามารถเม้นมาได้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้ก็คงประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากครับ
Brother, I am pinned here. No. I am pinned here. No. Brother, I am hit. Brother, I will take it. Yes. To glory and victory! The Emperor.